ให้ทุกคนเข้าใจคำว่าปัจจุบันขณะเด้อ ปัจจุบันขณะ ในขณะที่เฮากำลังปฏิบัติอยู่นี่แหละ ถ้าเฮามีเวลาในการนั่งสมาธิ อันนี้ลืมบ่ได้เด็ดขาด คือปัจจุบันในลมหายใจเข้าออก ในลมหายใจเข้าออกนี่เอง ถ้าเดินจงกรม แล้วแต่ไผถนัด แต่ว่าโดยเว้าเป็นกลางๆ เอาไว้ว่า ขวาพุท ซ้ายโธนั่นเองในการเดินจงกรม ให้รู้จักขณะปัจจุบันให้เป็น ส่วนมากมีแต่ประเภทว่าความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด ถ้าเพิ่นแสดงธรรมขึ้นปั๊บ รู้ก่อนโลด คำว่ารู้ก่อนนี่มีแต่ความรู้จำเด้ มีแต่ความรู้อันเป็นอุปทานทั้งนั้นแหละ รู้อุปทานเด้นั่น ถ้าเพิ่นแสดงขึ้นปั๊บ อันนั้นต้องเป็นจั่งซั้น อันนั้นต้องเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ สรุปแล้วเลย อ๋อ แบบนี้ แบบนี้นะ นี่แหละตัวขวางอีกตัวหนึ่งอ่ะ จักก็รู้อุปทานเด้ <coughs> เฮาเว้าคำเดียว นอกนั้นเขาเว้าเป็นร้อยๆ เป็นพันๆ คำ เพราะว่าเขารู้คำตอบเบิดล่ะ รู้คำตอบเบิด แต่ว่าความจริงนั่นบ่ได้ผ่านประสบการณ์ บ่ได้ผ่านความรู้สึกของเจ้าของเองซะด้วยซ้ำไป บ่ผ่านในเหตุการณ์นั้น บ่ผ่านในอาการนั้น บ่ผ่านในฌานนั้นๆ บ่ผ่านในญาณนั้นๆ อีก ส่วนมากไปหาความรู้จำเข้ามาเป็นอุปทาน พวกนี้แม่นสิอ่านตำรับตำรา <coughs> หรือว่าหาถกเถียง ชนะคนได้เบิดโลกนี่ก็ตาม แต่ว่ามันอยากมักที่ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวบ่รอด ไปหาเอาความรู้จำจั่งซั้นมา ทั้งๆ ที่ของบ่ได้เคยผ่าน เนี่ย พวกเฮาให้เข้าใจคำว่า ปัจจุบันขณะ ผู้นั่งก็หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ อยู่แค่นี้ เฮ็ดอยู่แค่นี้ บ่ต้องไปรู้คำตอบมันก่อน คือถิ่มให้เบิด ไอ้ความรู้จำทั้งหลายแหล่นั่นนะ ส่วนมากมันสิไปแล้ว พอแต่หายใจเข้าพุท วิตกวิจาร มีแหละ ต้องเป็นแบบนั้น ต้องเป็นแบบนี้ องค์นั้นว่าแบบนั้น องค์นี้ว่าแบบนี้ <coughs> มีตั้งแต่ความรู้อันใดที่มันเป็นอุปทานล้วนๆ เยอะแยะเด้ อันคำว่าประเภทความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แต่ของบ่ได้มีความรู้สึก ในขณะที่เข้าฌาน 1 ฌาน 2 ฌาน 3 ฌาน 4 บ่มีความรู้สึก บ่ผ่านประสบการณ์ของตัวเองนี่ แต่ว่ารู้คำตอบไว้เบิด ถ้าเว้าเรื่องความรู้ เรื่องการละจั่งซี้ ก็เว้าไปตามที่จำมาเด้ อันนี้ละอันนี้ อันนี้ละอันนี้ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตุปรามาส ปฏิฆะ กามราคะ ละแบบนี้แบบนี้ อันนี้เนี่ยเข้าใจบ่ ก็ว่า เจ้าของนั่นนะมันเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ ก็ว่าเด้ เฮาบ่เข้าใจแล้ว เฮาบ่มีหยัง บ่มีใจเนาะ จักว่าล่ะ <laughs> บ่เข้าใจแล้ว ของเฮาบ่มีความรู้อิหยังเว้ย นั่นแหละ <coughs> พยายามที่ให้มันเป็นปัจจุบันในการปฏิบัติทุกครั้ง บัดนี้คำว่าเดินจงกรม เดินจงกรม เดินอยู่ไสก็ได้ แต่ว่ากำกับด้วยเท้าข้างขวานี่ ฝ่าตีนเฮาลงดินพร้อมกันนะ พุทโธ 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 ช้าหรือเร็วก็ซ่าง คำนึกให้มันมี เพื่อหยัง เพื่อควบคุมความคิด บ่ให้มันคิดออกไปทางอื่น เอิ้นว่าปัจจุบัน ถ้ามานั่งจั่งซี้ หรือว่ายืนซี้ สามารถจับลมหายใจได้ อันลืมบ่ได้เลยคำว่าอานาปานสติ อัสสะสะปัสสะสะนี่ รู้สั้นออกยาว รู้ ให้มันรู้จริงๆ อันนี้ บ่แม่นไปจำมาเด้ วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตา ฌานหนึ่งเด้ เฮาก็เว้าได้ เฮาท่องมาหลายคักปานนี่เนาะ วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกัคคตานี่ เฮาก็เว้าได้ เว้าเร็วซ้ำ คล่องซ้ำ จักสิเฮ็ดได้หรือบ่ได้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็แล้วกันเนาะ ผู้ใดเฮ็ดบ่ทันได้ก็เฮ็ดเอาเด้อ แต่นี่เฮ็ดบ่ได้ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นพร้อม เข้าใจว่ายายลม หนึ่ง ข้อยเฮ็ดบ่ได้ จักสิได้หยังอีก สอง เฮ็ดบ่เป็น จักสิเป็นหยังอีก เนาะ หังเว้าให้ฟังซื่อๆ เด้ ลักษณะนั้น อย่าเป็นประเภทความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ผู้ใดเสนอข้อคิดเห็นหรือแสดงความคิดเห็น ปรึกษาซึ่งกันและกันมา อย่าเว้าผู้เดียว รวบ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  คือเป็นลักษณะนั้น อันรู้ไปเบิดนั่นน่ะ รู้แต่ทฤษฎี จำเอาของเขาเจ้ามาเด้ จำเอาของเขาเจ้ามา แล้วมาเข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้รู้นั่นแหละ ละออกให้เบิดในขณะใดที่ตัวเองปฏิบัติ ถ้าจะได้พบของจริงนะ จะไปเอาของจำมาเด้ ประเภทว่าเอาของจำมานั่งบ่ได้โดนดอก อึดอัด หงุดหงิด บ่สงบนั่น เห็นบ่ อุปาทาน บ่สงบ นั่นละเอิ้นว่าอุปาทาน มันไปตั้งไว้ บาดนี้สำหรับบุคคลที่เคยสงบแล้วในระดับนั้น ก็อยากให้มันได้ระดับนั้นนั่นแหละ บัดนี้เรียกว่าบ่สงบนั่นเอง สงบก็ซ่าง บ่สงบก็ซ่าง ให้มันรู้ตัวเอง ให้มันรู้อยู่ในฮูดังข้อนี้ พุทโธ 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 อยู่ท่อนี้ สิสงบเอาหยังเดี๋ยวนี้เนาะ สิสงบเอาหยัง บางคนก็แย้ง เอ้า ก็สิเฮ็ดหยัง ก็เฮ็ดมันสงบเนาะ ถ้าสงบเอาหยัง สงบเอาขั้นนั้นขั้นนี้ มันสิเป็นสงบได้จั่งใด มันคาคิดให้มันสงบอยู่ นั่นแหละ <coughs> บัดนี้พวกที่ได้หนังสือไปแล้ว พวกที่จับจุดอุณาโลมเป็นแล้ว ให้ถิ่มหลักการให้เบิด เริ่มต้นแรกเฮาอาศัยหลักการ อาศัยสะพานเดิน อาศัยไป เมื่อเฮ็ดไปแล้วเพิ่ม ฮู้จักแล้วว่าจับจุดอุณาโลมมันเป็นจั่งใด ฮู้จักอาการปีติ ฮู้จักอาการอุณาโลมแล้ว ให้ถิ่มหลักการ จะมาเริ่มต้นใหม่ เหลือบตาลง เฮ็ดตาลูบๆ เบิ่งดังเจ้าของมันลางๆ อาการปีติ นิ่มๆ นวลๆ วึบขึ้นมาเองดอก อันนี้หมายถึงผู้เป็นแล้วเด้ บ่ต้องไปนับใหม่ บ่ต้องไป 10 ไป 7 ไป 5 ไป 3 ไป 1 ดอก แค่เหลือบตาลงทำใจนิ่งๆ แล้ว หายใจเข้าฟึบเดียวเท่านั้น เป็นปั๊บทันทีเลย แล้วก็บ่ต้องไปคาดคะเนด้นเดาอิหยังอีก บ่ต้องไปหวังหยังอีกเด้อบาดนี้ มันสิเป็นไปเอาเอง บาดนี้ มันสิเป็นไปเอาเองดอก ให้มันคล่องซะก่อน โอ้ย กว่าสิกำหนดได้ ให้มันแล่นพุ้นแล่นพี้ มันบ่ธรรมดาเด้ ให้เจ้าของคล่องในจุดนี้ซะก่อน นั่นแหละ ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลก็แม่น ทรงฌานก็แม่น จับอาการปีติอุณาโลมนั่นแหละ ว่าถ้าเป็นแล้วบ่ต้องไปเข้าหลักการ อย่าไปนับหนึ่งใหม่ เหลือบตาลง เฮ็ดตาลูบๆ ลงไปเบิ่งปลายจมูกเจ้าของเองนี่ มันฟึบขึ้นมาระหว่างกลางหน้าผากทันที ได้เฮ็ดอยู่แค่นั้น กับพุทโธ ย่างก็เป็นได้ นั่งกินข้าวก็เป็นได้ เข้าห้องน้ำก็เป็นได้ ทำงานเบาๆ ก็เป็นได้ นี่แหละเอิ้นว่าทำจิตคือความคิด ปลอดแล้ว ปลอดภัย คือบ่คิดนึกถึงสิ่งที่มันเป็นอกุศล ให้นึกถึงเฉพาะสิ่งที่เป็นกุศล นึกแล้วสบายใจ หรือเอิ้นว่ากุศล ถ้าอกุศลเด้ นึกแล้วบ่สบายใจ บ่สบายใจ เพราะว่ามันบ่เป็นไปตามที่ดังคิด เป็นไปตามที่ดังหวังตั้งไว้ วาดรูปแปลนแผนแบบ จินตนาการไว้นะ แล้วก็เกิดความพอใจและบ่พอใจ ก็เกิดความไม่พอใจนั่นเอง นั่นเป็นลักษณะนั้น พยายามทรงอารมณ์อันนี้ไว้ ส่ำนี้มันก็เป็นฌานแล้ว <coughs> ถ้าสลับกันบัดนี้ บ่หาตั้งว่าไปเข้มถึงฌาน 4 ฌาน 8 อิหยังเขาดอก ธรรมดา แล้วเฮาพยายามใคร่ครวญและพิจารณาให้มาก ใคร่ครวญพิจารณาในทุกข์ ร่างกายทุกข์แบบใด ร่างกายเป็นของเจ้าของหรือบ่เป็น ถ้าว่ามันเป็น มันคือบ่อาจสามารถบังคับได้ มันคือหิว มันคือร้อน มันคือหนาว มันก็คือปวดท้องถ่ายท้องเยี่ยว เอา ถ้าว่ามันเป็น บ่อาจสามารถบังคับได้ นี่แหละ มันเป็นธรรมชาติของมันแบบนี้เนาะ นี่ก็ว่าไป นี่คือวิธีในการสิตัด ในการสิละ ในการสิเห็นความจริง ว่านี่บ่เป็นของเฮาจักอันจักอย่าง ในการที่รู้ทันอุปาทานในอัตตวาทุปาทาน สักกายทิฏฐินั่นแหละ อันเดียวกัน อันเดียวกัน ให้มันรู้ คิดเอาก็ได้ คือเฮานั่งคิดดีๆ นี่แหละ บ่แม่นว่าสิไปคิดโดยนัยภายในแบบนั้นดอก หลายคนเข้าใจว่าต้องไปทำวิปัสสนาจะต้องเข้าไปลึก ต้องเข้าไปโดยนัยภายใน ไปเป็นจิตในจิตว่าซั่น โอ้ย หยังน้อ พวกความรู้หลาย กูเงิดหลาย มันบ่แม่นแบบนั้น ออกมาแล้วจั่งพิจารณา มันจะไปคิดได้จั่งใดตัวนั้น เขาก็คิดแต่พุทโธมันเข้าถึงความสงบซะก่อน มันบ่แม่นแบบนั้น นั่งคิดเอาธรรมดาเฮานี่แหละ ออกจากฌานมาแล้ว เอานี่คือจั่งออกจากจุดอุณาโลมมาแล้ว นั่งพิจารณาถึงว่าร่างกายบ่เป็นของเจ้าของแบบใด เฮาไปยึดมั่นถือมั่นในสักกายทิฏฐิหรือเฮาไปอุปาทานในอัตตวาทุปาทานของตน ไปยึดว่ารูปร่างกายนี่เป็นของตน มันเป็นจั่งใด นะ คิดนึก นึกคิด ให้มันเห็นความจริง มันบ่เป็นของตน เพราะว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วย ร้อนหนาว บ่อาจสามารถสิอยู่ในอำนาจของใจเฮาอยากให้เป็นได้เนาะ นั่นกามุปาทานแล้วนะ บ่เป็นตามที่เฮาพอใจเนาะเนี่ย เนี่ย นี่คือน้อมเข้ามาหาตนแล้ว นึกไปนึกไป ความรู้ต่างๆ คำว่ารู้ คำว่าละ คำว่าเห็นน่ะ มันสิค่อยๆ เกิดขึ้น คลายในความรู้สึกเอง มันสิอ๋อของมันเองจักมื้อดอกนะ มันสิอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ทำให้มาก ทำให้บ่อยเด้ ทำให้ชิน ทำให้เป็นดุจดังญาณ ถ้ามาก ถ้าบ่อยให้ชินแล้ว มันสิเกิดความรู้ คำว่ารู้นี่คือรู้สึก เนี่ย สัมปชัญญะ รู้สึกตัวว่า โอ้ มันบ่แม่นอีหลีเนี่ย ถ้ามันถึงขั้นนี้ได้แล้ว มันสิวามออกจากความรู้สึกตัวนี้อีกอันหนึ่งดอกนา มันสิเป็นอยู่ในใจเฮานี่แหละ อยู่ในความรู้สึกทางใจเฮานี่แหละ มันสิเป็นน่ะ นั่นแหละ แต่ว่าให้ทุกคนอยู่ในปัจจุบัน เวลาเฮาทำสมาธินี่ ความสงบสิมากสิน้อยขนาดใด อย่าไปตั้งไว้ อย่าไปตั้งไว้ว่าต้องเพิ่มเป็นอัปปนาสมาธิ หรือฌานสี่ หรือสมาบัติ 8 บ่หาแต่ฮอดพู้น ธรรมดานี่คือว่าอยู่เดี๋ยวนี้ จับจุดอารมณ์ย่างไปย่างมานี่ได้นี่นะ หรือนั่งอยู่มันมึบๆๆๆขึ้นละกลางหน้าผากนี่ บ่มีความกังวล ยังว่าบ่มีความกังวล เท่านี้ก็เป็นฌานแล้ว เอาอาการปีติมายืนยัน แล้วก็เอาความคิดว่าเฮาบ่กังวลกับเรื่องใดเลย มันเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าของอยู่ในฌานหนึ่งและสอง หนึ่งกับสองเท่านี้แหละ มันก็รู้สึกตัวเบิดละ ฮูดังก็ได้กลิ่น ขิวนั่นขิวนี่ หอมนั่นเหม็นนี่ มันฮู้ได้เบิดเนาะ แต่ว่ามันบ่คิด มันบ่คิดว่าเหม็นหยังนอ เหม็นหนูเน่าบ่ มันบ่คิด นี่วิธีมันนั่นน่ะ เหลียวเห็นพุ้น เหลียวเห็นพี้ มันก็เหลียวเห็น บ่หาแต่หลับตาดอกฌานนั่นน่ะ เห็นแต่ว่ามันบ่คิด มันว่านำเขาเฮ็ดหยังวะ แน่ มันก็อยู่ในฌานคือเก่า แต่บ่คิดเข้ามาแล้ว มันเมือบๆ อยู่นี่ แหละ สิใช้คำบริกรรมพร้อมก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้น เนี่ย เห็นก็บ่คิด ได้ยินก็บ่คิด ได้กลิ่นก็บ่คิด มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาสัมผัสในร่างกายก็บ่คิด บ่คิดนั่นแหละคือบ่กังวล นี่มันเป็นแล้ว เป็นชั้นหนึ่งชั้นสองแล้ว ถ้าชั้นสามมันสิเป็นคือฝัน นั่น มันเป็นเอาเอง อันสามอันสี่นั่นน่ะ เฮาเอาอยู่แค่นี้ก็พอแล้วน่า ทำความคิดเห็นให้ตรงมันก็ได้ดอกนา ย่างไปย่างมา เฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังก็ซ่าง สามารถทำได้เลยวิปัสสนานี่ นี่คือการพิจารณาหาความจริงในร่างกาย พิจารณาหาความจริงในเหตุแห่งทุกข์ สาเหตุทุกข์ พิจารณาหาความจริงในวิธีดับทุกข์ วิธีแบบใด ก็มรรคมีองค์แปดนั่นแหละ เมื่อเข้าใจรู้แจ้งแล้ว กูมาถูกทางแล้วนะ นี่ก็มั่นใจในตัวเองตั๊ว กูมาถูกทางแล้ว การในเมื่อกูมาถูกทางแล้ว ก็พิจารณาเรื่องทุกข์ของกายอยู่แล้ว เรื่องกายบ่เป็นของตนอยู่แล้ว เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาก็พิจารณาอยู่แล้ว เมื่อมันเห็นแล้วมันก็คลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นในระดับตามลำดับของไผของมันนั่นแหละ <coughs> พวกอันเฮ็ดเป็นแล้วนั่นน่ะ ถิ่มหลักการ เอาความรู้สึกเลย เฮ็ดตาลูบๆ ลองเบิ่ง ซานดังเจ้าของ บ่แม่นซานบ่เห็น เห็นปลายดังเจ้าของนั่นน่ะ เห็นลางๆ ดอก ตั้งแต่เทศน์อยู่เดี๋ยวนี้ เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ มันก็เป็นเด้เดี๋ยวนี้ บ่แม่นว่าบ่เป็น ด่าคนวากๆ อยู่ก็เป็น มันด่าซื่อๆ แต่ปาก ใจมันบ่ได้ไปเป็นแบบนั้น แม่นบ่ล่ะ คือด่าอีหมีอีหมานี่แหละ นานๆ มาทีหนึ่ง 15 มื้อมาเทื่อหนึ่ง พ่อเป็นใด มีไผดูแลบ่ ว่าซั่น ถ้าแม่นเอาข้าวมาส่งกูตายแล้ว กูบ่ได้กินข้าว อยากว่า กูกินนำพวกนี้ พวกนี้แหละเขาดูแลอยู่ มาถามหยัง เนาะ แสดงว่า 15 มื้อนี่จั่งห่วงกูคักทีหนึ่งเนาะ <laughs> นี่ด่าวากๆ อยู่นี่ก็เป็น เนี่ย ความรู้สึกนี่ วาบๆ อยู่นี่เป็น ขนาดด่าเด้นี่ เชื่อว่าบ่ด่าสิปานใดเนาะ <laughs> นั่นแหละ 15 มื้อมันเป็นห่วงเฮาเทื่อหนึ่ง มีผู้ใดดูแลบ่พ่อ มันว่า หนูละเป็นห่วงพ่อแฮงๆ ว่าซั่น ตายกู ตายแล้ว มันห่วงแฮงหลาย <laughs> จักบ่ล่ะ มันห่วงแฮงโพด 15 มื้อยังได้กินข้าวเทื่อหนึ่ง <laughs> จั่งซั่นแหละ ด่าอยู่นี่ก็เป็นเด้ เทศน์อยู่ตลอดนี่ เทศน์อยู่ในอันนี้แหละ อันมีอาการปีติตลอดนั่นแหละ นี่แหละจั่งว่าเฮ็ดทำให้มากทำให้บ่อย เดี๋ยวมันชินของมันเองดอก คนบ่ทันได้เป็นก็นึกเอาอุปทานก่อน ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ จำไว้เด้อ บัดนี้พวกใดเฮ็ดได้แล้วนั่นน่ะ ถิ่มหลักการ บ่ต้องไปนับ 10 นับ 7 นับ 5 นับ 1 ดอกเด้อ เหลือบตาลงมาเบิ่งปึ๊บ เกิดปั๊บ นั่นแหละ เอาอยู่แค่นั้น แล้วอย่างอื่นๆ สิเป็นเอาเองบัดนี้ นอกจากนั้นก็สิบังคับบ่ได้ ให้มันเป็นไปเอาเองซะก่อน รู้โดยลำดับลำดับเข้าไปซะก่อน มันจั่งสิบังคับได้ดอก มันจั่งมีสติมั่นคงดีแล้ว สัมปชัญญะรู้โตดีแล้ว สิเคลื่อนย้ายไปทางใดก็จั่งเคลื่อนเอา บ่ทันได้ได้อยู่เคลื่อนแล้วก็มีทางคนผีบ้าเนาะ บ่ทันได้ได้อยู่ต้องอย่างนั้น เดาไปล่ะ เดาไปตามหลักการที่เพิ่นบอกแนวทางไว้นั่นแหละ แล้วเคลื่อนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเคลื่อนอย่างนั้นไหม ยังเคลื่อนอย่างนี้เลย โอ้ย มึงได้หลักการ มึงได้อันที่แรกซะก่อนนะ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ไปล่ะ กูก็เบิดปัญญาแล้ว กูบ่มีแนวสอนแล้ว กูบ่มีปัญญา มันต้องเป็นเอาเองซะก่อนเนาะ มันว่าไงศีล มันก็ผีบ้าคือกันนั่นล่ะ ก็เลย พอแต่สิเป็นมืนตาไป <laughs> โลด โอ้ยเนาะ ให้มันตายโลดไปหยัง แต่มันสิเป็นแนวจั่งซี้แหม เนาะ ถ้าตายในอันนี้ ตายบ่มีความกังวลอีหยัง มันเป็นฮอดพรหมพู้นเด้นั่นน่ะ ฌานหนึ่งฌานสองก็เป็นได้แล้ว บ่หาตั้งไปหลับตาเฮ็ดหน้าสยิว คิ้วขมวดอยู่หั่นดอกหน้า ฌานบ้าดอกอันนั้น จักว่าล่ะ <laughs> ของเขามันเป็นเอาเองก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จำไว้เด้อ พวกที่ว่าเฮ็ดไปแล้วนั่นน่ะ ถิ่มหลักการ ถิ่มนับ 10 7 5 3 1 มื้อนี่ ถิ่มเลย เหลือบตาแล้วหายใจเข้าที่เดียวเท่านั้น ฟึบขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ทรงอารมณ์ไปบัดนี้ คำว่าทรงอารมณ์ก็สิเข้าใจอีกบ่บุ รักษาความคิดให้มันอยู่ในนี่ ความรู้สึกให้มันอยู่ในนี่ อย่าเอาความคิดไปปรุงแต่งเรื่องได้กลิ่น ปรุงแต่งเรื่องได้เห็นนั่นเห็นนี่ สัมผัสร้อนหนาวนะ แม่นกินข้าวมันก็เป็นได้เด้ กินข้าวมันเป็นคักแล้ว ของมันนั่งอยู่กับหม่อง เป็นได้เบิดทุกอย่าง <coughs> นั่นแหละ ขอให้ทุกคนเห็นมันได้ซะก่อน ชินซะก่อน แล้วอื่นๆ แล้วมันสิค่อยเป็นมาเอาเองดอก บ่จำเป็นต้องไปดึงมันเข้ามา ถ้าดึงเข้ามาเอิ้นว่าอุปาทาน ดึงเข้ามาคิดต้องจั่งซั้น คิดต้องเป็นแบบนั้น ต้องเป็นเรื่องนี้ นี่แหละจั่งว่าบอกหลายๆ คนนั่นน่ะ ประเภทความรู้ท่วมหัวเอาตัวบ่รอด เว้าได้เบิดนั่นแหละ ไอ้เรื่องเว้าอะ แต่ว่าเจ้าของบ่เคยผ่านประสบการณ์ เว้าไปเว้ามาสูนซ้ำ สูนให้กันเนาะ นี่แหละคนเฮามันสิผิดใจหยัง ซังผู้อื่น เคียดผู้อื่น ด่าผู้อื่นเนี่ย ด่าเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเฮ็ดผิดใจกูนั่นแหละ เป็นหยังมันจั่งผิดใจกู ความคิดเห็นบ่ลงกันกับกู นั่น ทิฏฐุปาทานแหละ ความคิดเห็นบ่ลงกัน บ่เป็นไปตามที่กูจำมา กูฟังมา นั่น เห็นบ่ล่ะ ลักษณะนั้น ก็อัตตาตัวตนก็เกิดทันตัว ลองมึงเด้อ ถ้ามึงบ่เชื่อกูโลดแล้ว มึงฮู้บ่ว่ากูเป็นไผโลดแล้วบัดนี้เนาะ กูก็บ่ฮู้คือกันแหล้ว แต่มึงยังบ่ฮู้เนาะ <laughs> มันเป็นจั่งซั้นแล้ว นั่นแหละ เอาไปฝึกเอา พวกได้หนังสือไปแล้ว เฮ็ดได้หั่นแหละ เฮ็ดอีหลี มันสิไปพอมื้ออิหยังเด้อ ชั่วโมงเดียวมันก็ได้ตั๊ว บ่ต้องไปคิดอย่างอื่น เฮ็ดนำเพิ่นนั่น เพิ่นว่า โอ้ อันนี้หายใจเข้าพุท หายใจออกโทนี่ 10 เทื่อเนาะ ก็เฮ็ดนำ เพิ่นว่าพุทโธเจ็ดเนาะ ก็หายใจเข้าพุทโธ หายใจออกพุทโธเนาะ เฮ็ดไปนำส่ำนี้ บ่ต้องไปคาดหวังหยัง มันหังเป็นเอาเอง อันประเภทว่าจำไว้แล้ว เฮ็ดแบบนี้แล้ว จะต้องอาการปีติเกิดนี่ อาการนี้แล่นขึ้นหัว อาการนี้ลงสมอง อาการนี้แล่นมาหน้าอก อาการนี้ทั่วตัวเนาะ เนี่ย แล้วไปนึกเอาอยู่หั่นมันบ่เป็น มันต้องอยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันฮูดังนี่นะ <coughs> แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ มันได้ทั้งนั้นแหละ นี่แหละวิธีแยกจิตแยกกาย มันทั้งสิค่อยแยกไปของมันดอกนา พวกฟอกธาตุฟอกขันธ์ก็ได้ดอกตัว อยากเป็นพระธาตุเนาะ พวกอยากได้ดูกเป็นพระธาตุนะ บอกแล้ว สอนแล้ว ให้แล่นเล่นอยู่ในสกลกาย แยกให้เบิดละเอียดถี่ถ้วนเบิดเลย นับเส้นผมให้มันได้จักเส้น ขนได้จักเส้น กระดูกมีจักท่อน เนื้อมีจักท่อน เส้นเอ็นมีเท่าใดเส้น นั่นล่ะ แล่นอยู่ในหั่นก็ได้นะ <coughs> ได้ทั้งเบิดนั่นล่ะ เป็นสมถะเบิด เฮ็ดไปคิดมา นึกไปนึกมา เดี๋ยวมันก็สงบพึบเข้าไปเองดอก เนี่ย คือกัน กรรมฐาน 40 อย่างมันแค่เครื่องสงบใจ แต่เรื่องปัญญานั่นน่ะ การออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเหลือเกิน วิธีใช้สมาธิ คน ตอนที่เฮาทำสมาธินี่ เฮาก็หวังแค่ความสงบนั่นแหละ แต่ว่าคนบ่รู้จัก บัดเฮาอะ วิธีใช้สมาธิกับวิธีทำสมาธิมันคนละเรื่องกันเด้ คำว่าใช้สมาธิ มีความตั้งใจกับการงานอันใดอันหนึ่ง มุ่งมั่นในจุดหมายในการงานอันนั้นเด้ นี่แหละ คนบ่จักใช้สมาธิดอก มั่วปนกันไปเบิดเนาะ แต่ก็เป็นธรรมดาล่ะ ถ้าบ่ผิดก็บ่ถูกล่ะ แม่นบ่ล่ะ ถ้ามีความรู้อยู่แล้ว มันก็บ่มีแล้วอวิชชาเนาะ <laughs> เป็นธรรมดา จั่งซั้น ฝึกหัดไป ตั้งใจเฮ็ดในตัวของเอง จะไปเอาคำผู้นั้น เอาคำผู้นี้มา มาเว้ามาประหัตประหารหักล้างซึ่งกันและกัน ล้วนแล้วแต่เอาอุปทานฆ่ากันเองนั่นแหละ สิไปมีอิหยัง ความคิดเห็นผู้ใดขึ้นมาขัดแย้งกับกูที่กูยึดมั่นไว้ กูตั้งไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ตามสำนักตามครูบาอาจารย์กูเว้าเนี่ย สูนให้กันโลดแล้ว อัตตาตัวตนก็เกิดขึ้นโลดแล้ว ต้องเป็นไปดังที่เพิ่นเขียนไว้บันทึกไว้ซั่น แต่อาการปีติเพิ่นก็เขียนไว้แค่ห้าอย่างหนึ่ง ผู้มันเป็นอีหลีเป็น 20 อย่างพุ้น อย่างต่ำ 20 อย่างเป็นอย่างต่ำอีกต่างหากนะ ว่าธรรมดาบ่ ตีลังกาอยู่ก็ยังมี ดำดินไปก็มี โตนกกไม้ลงมาก็มี ธรรมดาบ่ นั่นมันเป็นแค่ความที่ผ่านไปแล้ว เฮาบ่ได้ไปยึดมาไว้เด้ คำว่าผ่านไปแล้วนี่ เข้าใจบ่ครูแดง มันผ่านไปแล้วอย่าไปดึงขึ้นมา นั่นเป็นอุปทาน มันผ่านไปเบิดแล้วล่ะ อันเนี้ยมันคือมันผ่านแล้ว เฮาเว้าประสบการณ์ให้ฟังซื่อๆ ว่ามันเป็นอาการแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ <coughs> มันผ่านไปแล้วเบิด ขนาดเฮาคิดไปธรรมดานี่ คิดวนอยู่ในสกลกายของเจ้าของ คิดไปคิดมา บางทีก็คิดแล่นไล่ เอิ้นว่าอสุภะ 10 อย่างนี่ ที่จริงมันเลย 10 เด้ มันเลยไปหั่นอีก อันนั้นเป็นแค่เบื้องต้นซื่อๆ ศพตายมื้อหนึ่งสองมื้อ ศพขึ้นอืด ศพสีเขียว ศพสีแดง ศพสีขาว ศพมีแต่กระดูก ศพกะเลวกะ ตัดขาดเป็นท่อนเป็นท่อน เนี่ย เป็นเฮาเลยเข้ามา เฮามาเบิ่ง โอ้ เส้นเอ็นมีเท่านี้ มี 300 ตัวนี่แหม พุ้นน่ะ กระดูกข้อต่อ ผู้หญิงมีเท่านี้ ผู้ชายมีเท่านี้ เฮาเล่นไปเล่นมา ใจของเฮามันสงบ มันนิ่งอยู่แล้ว บาดมันสิเป็น มันก็ยังเป็นขึ้นมาโลด ฟึบ เข้าไปเห็นข้างในต่างหาก ท้องฟ้าบักใหญ่กว้าง จักรวาลหมุนเข้า โลกนี่ก็หมุนคือกัน หมุนติ้ว ติ้ว ติ้วเข้าบาดนี้ โลกนี่ก็หมุน <coughs> จากขอบกว้างซะก่อน จากขอบกว้าง หมุน เป็นต้นไม้พุ้นละ ภูเขาสิราบเรียบเป็นหน้ากองเป็นเดียวกัน แต่ว่ามันสิหมุนดอก แล้วก็จ้อมเข้า จ้อมเข้า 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 ปั๊บ ลงในระหว่างจุดกลาง ฟ้าก็คือกัน จักรวาลเลยล่ะ บ่ว่าฟ้าละวะ หมุน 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 จ้อมเข้า ปีนเข้าหากันนี่ มาหากัน กบกัน กบแล้วหมุนไป ปีนไป ปีนมา แล้วเกิดสลายแตกตึม บาดหนึ่งสิธรรมดาบ่ สว่างจ้าไปเบิด บ่มีหยังเลยพุ้นล่ะ บัดนี้พวกกันได้ฟังจังซี่ก็ไปจินตนาการแบบว่าเปิดไฟจ้าคือดวงอาทิตย์ว่าซั่น นี่แหละนะมันอธิบายบ่ได้ว่า ไปเห็นซะก่อน บัดนี้เลยเอาอันเพิ่นเว้าจังซี่ล่ะไปตีกัน เรียกว่าเนาะ เลยเอิ้นว่าความรู้ท่วมหัว เอาตัวบ่รอด <laughs> บ่รอดจากอันนั้นแหละ <laughs> จังซี่มัน นี่เว้าให้ฟัง บ่ได้ยึดเด้นี่เว้านี่ มันจำได้แล้วก็เว้าซื่อๆ แต่ว่าบ่แม่นว่าสิให้ผู้ใดมาเป็นแบบนี้ ของไผของมัน แต่ว่าของนี่คือของถิ่ม จักว่า เอาละ พอละ มื้อนี้สี่ห้าเทศน์แล้ว <laughs> มีเมื่อ